ลงทุนเปิด 7-Eleven ใช้เงินเท่าไรเป็นเสือนอนกินจริงไหม เปิด 7-Eleven ต้องใช้เงินเท่าไรลงทุนอย่างไร หากต้องการเปิด 7-Eleven มีการลงทุน 2 รูปแบบดังนี้ 1. เป็นผู้จัดการร้านด้วยตัวเองหรือแบ่งผลกำไรซึ่งเราไม่ได้เป็นเจ้าของมีค่าใช้จ่าย คือ ค่ารับสิทธิ์ 480,000 บาท เงินประกัน 1 ล้านบาท รวมแล้ว 1,480,000 บาท เงินที่ได้รับจะเป็นเงินเดือน 29,000 บาท และได้ส่วนแบ่งจากผลกำไร 5% ซึ่งยอดขายได้เกินเป้าด้วยมีสัญญาที่ 6 ปีถ้าหมดสัญญาก็จะได้เงินประกัน 1 ล้านบาทคืนพร้อมดอกเบี้ย 2. หุ้นส่วนร้าน ค่ารับสิทธิ์ 1,730,000 บาท เงินประกัน 900,000 บาท รวมแล้ว 2,630,000 บาท การลงทุนแบบนี้เราจะได้รับผลประโยชน์ 54% ส่วน 46% เป็นของ CPALL ซึ่งค่าเช่าสถานที่การลงทุนอื่นๆทาง CPALL จะรับผิดชอบทั้งหมดและรายได้จากค่าเช่าหน้าร้านก็เป็นของ CPALL มีสัญญาอยู่ที่ 10 ปี เปิด 7-Eleven มีข้อดีข้อเสียอย่างไรคุ้มค่าไหมที่จะลงทุน ข้อดี 1. แบรนด์ 7-Eleven เป็นแบรนด์ที่แข็งมากถ้าลงทุนเปิดร้านยังไงคนที่อยู่ในพื้นที่ย่อมตระหนักรับรู้ได้ดีกว่าการเปิดร้านแบบไม่มีแบรนด์ 2. 7-Eleven มีประสบการณ์ในการทำร้านสะดวกซื้อมายาวนานและมีความเพียบพร้อมในการขนส่งสินค้าตรงจุดนี้ทำให้คนลงทุนสะดวกขึ้นไม่ต้องจัดการเรื่องการติดต่อหาสินค้าลงร้าน 3. มีคนฝึกสอนการทำงานให้แก่พนักงานประจำสาขาอย่างน้อยก็ช่วยให้พนักงานทำงานเป็นอย่างรวดเร็ว ข้อเสีย 1. เมื่อเป็นแบรนด์ใหญ่ทาง 7-Eleven จึงต้องวางเกณฑ์ของทางร้านทุกอย่างอย่างเข้มงวดไม่ให้แบรนด์เสียหายซึ่งคนลงทุนก็ต้องทำตามกฎแบบไม่มีอิสระมากและถ้าหากทำไม่ได้ตามเงื่อนไขก็อาจจะมีบทลงโทษตามมาภายหลัง 2. ต้องบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลการลงบัญชีเองซึ่งถือเป็นปัญหาจุกจิก 3. หากเจอพนักงานที่ไม่ดีก็อาจจะมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับคนตามมาอีกมากมาย ประสบการณ์ตรงของคนที่ทำแล้วคุ้มพร้อมคำแนะนำต่างๆ คุณสมาชิกหมายเลข 934664 สมาชิกเว็บไซต์พันทิป .com ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเปิดร้าน 7-Eleven แล้วได้กำไรมีหลักคิดดังนี้ ไม่ควรเปิดร้านในกรุงเทพเพราะค่าแรงที่สูงมาก ปัญหาการลาออกจากงานของพนักงานบ่อยๆทำให้ประสบปัญหาด้านแรงงานถ้าเป็นไปได้ให้ทำที่ต่างจังหวัดจะดีกว่า ในเรื่องความคุ้มเรื่องนี้เป็นเรื่องปัจเจกขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของแต่ละบุคคล เช่นลงทุน 3.5 ล้านแต่อยากได้กำไรเดือนละ 300,000 บาทแบบนี้ไม่คุ้มแน่นอน เพราะกำไรโดยเฉลี่ยของร้านถ้าหากควบคุมดีๆแล้วตกอยู่ราวๆ 50,000 บาท ข้อมูลปี 2557 ความยากในการบริหารเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับทักษะการบริหารบุคคลว่าคนลงทุนเก่งแค่ไหน แต่ถ้ามีคนซื่อสัตย์ทำงานด้วยก็จะสบายขึ้นอย่างแน่นอนแค่พยายามทำงานให้ตรงกับมาตรฐานที่เซเว่นระบุเอาไว้ก็พอ ปัญหาของหายในร้านทำธุรกิจแบบนี้ยังไงก็เจอแต่ถ้าเดือนหนึ่งมีของหายในร้านมูลค่าประมาณ 15,000 บาทขึ้นไปแบบนี้ขโมยอาจจะอยู่ในร้านแล้วทางแก้คือติดกล้องวงจรปิดในร้านให้ทั่วก็สามารถพอแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ สิ่งที่ CP On แบกรับโดยที่ผู้ลงทุนไม่ต้องจัดการเองมีเรื่องของการสร้างโกดังเก็บสินค้า พนักงานจัดส่งของส่งสินค้าให้ร้านทุกวัน การคัดเลือกสินค้ามาขาย จัดโปรโมชั่น มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้คำปรึกษา การฝึกอบรมพนักงาน ค่าการตลาด